มองหน่อยนะคะ มองกล้องหน่อยเร็วๆจะไปไหนอะมิกกี้อยากเดินไปไหนคะ มิกกี้อยากไปไหนเอ่ย น่ะ Lucky อยู่นู่นไอ้มิกกี้อยู่นั่นเห็นนะมิกกี้ส่ายตูดอยู่นั่น เนอะบ้านทาวน์เฮาส์เนอะ พื้นที่น้อย ต้องเดินเล่นอยู่แถวเนี้ยนะคะ ห้ามออกถนนใหญ่เข้าใจไหมคะถนนใหญ่อันตรายนะคะ มิกกี้ออกไปตายเลย หมามีร้องไห้ใจจะขาดแน่เลย ว้ายหาวใหญ่เลยโอ้โห ออกมาออกมาเดินเล่นเลยออกมา มาแล้วเมียวเมียว มาแล้วมาไหม มาโอ้โหออกมาโอ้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 บิดขี้เกียจหน่อยบิดขี้เกียจหน่อย เดินเล่นแค่นี้พอนะ เห็นไหมคะ ระวังหมาด้วยลูก วันนี้มองซ้ายมองขวากันเลยมีหมาไหม มิกกี้มานี่ไหมลูก เห็นไหมคะมีหมาไหมคะ ไม่มี แต่ก็ต้องระวังหน่อยเนาะ โอ้ย หันซ้ายหันขวาแล้วเว้ย เอ๋อยู่ไหนวะ จะเดินไปทางนี้ไหมล่ะ ระวังระวังลูก โอ้โหฉลาดจังเลยลูกใครวะเดินมา เดินอยู่แถวเนี้ยนะ เห็นไหมคะ ดูหมาด้วยเนาะ ดูหมาด้วยนะคะ ระวังด้วยลูก ระวังหมาด้วยนะ หมาหรือนกโอ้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  แค่ตรงนี้พอนะตรงนี้พอ นี่มันอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วลูก ออกมาออกมาตรงนั้นมันสกปรกลูก ไอ้แสบ แสบมันอยู่ตรงนี้ ฮะพี่ Lucky ทำอะไร ฮะ พี่ Lucky ทำอะไร กี้มาทางนี้ มาทางนี้ พี่ Lucky ตรงนั้นมันสกปรกลูก พี่ Lucky มาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้วมาทางนี้ นกมันอยู่ทางนี้ ไปกินหญ้าเลยป่ะไปกินหญ้านะคะ ระวังหมาด้วยนะลูก มองด้วยมองหมาด้วยนะคะ อ่ะ กินหญ้านะคะ มองซ้ายมองขวาด้วยลูก มองด้วยนะคะ หมายังไม่ตื่นลูก โอเคนะคะให้ Lucky Mickey กินหญ้าก่อนนะเดี๋ยวค่อย ทักทายใหม่นะคะ